ในเวลานั้น กษัตริย์สี่องค์จากทางทิศตะวันออก ได้รวมกำลังกันทำสงครามกับกษัตริย์ห้าองค์แห่งหุบเขาจอร์แดน ซึ่งรวมถึงเมืองโสโดมและโกโมราด้วย หลังจากที่เมืองโสโดมพ่ายแพ้ พวกเขาก็ปล้นสะดมเมือง และจับพวกคนไปเป็นเชลย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือโลทหลานชายของอับราม เมื่ออับรามผู้มีใจเชื่อมั่นในพระเจ้า ได้ทราบข่าว เขารวบรวมคนของเขาที่ชำนาญศึกจำนวน สามร้อยสิบแปด คน ไล่ตามกองทัพนั้นไปทันที อับรามวางแผนโจมตีในเวลากลางคืน และได้รับชัยชนะอย่างงดงาม เขาสามารถช่วยโลทครอบครัว และทรัพย์สินทั้งหมดกลับคืนมาได้สำเร็จ ขากลับจากการรบ ขณะที่อับรามเดินทางกลับมา เมลคีเซเดก กษัตริย์แห่งซาเลม ผู้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าสูงสุด ได้นำขนมปังและเหล้าองุ่นออกมาต้อนรับ และอวยพรแก่อับราม เพื่อเป็นการขอบพระคุณพระเจ้า อับรามจึงถวายหนึ่งในสิบของทรัพย์สินที่ยึดมาได้ทั้งหมดแด่เมลคีเซเดก เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญ ความเชื่อ และความยิ่งใหญ่ของอับราม